Pan Supersonic สองสามจุดหนึ่ง สองศูนย์สองสี่ สตั๊ดแท้แบรนด์คนไทย ซึ่งตัว Supersonic ตัวนี้นะครับมีการออกโฉมใหม่จากตัว gen หนึ่งมา upper ใน gen แรกนะครับผมจะคล้ายกับ เอ็ม วี สิบสอง ของ Nike และตัว gen ใหม่ตัวนี้นะครับผมจะคล้ายกับ เอ็ม วี สิบสาม แต่มีความพิเศษเพิ่มมาก็คือ upper ที่นิ่มกว่านะครับผมและมีกลิ่นหอมแบบโรงงานยุโรปจากที่ผมมีสตั๊ด Pan นะครับมากกว่า สิบ คู่ ภายในของตัวรองเท้านะครับกลิ่นหอมจะไม่มีนะครับจะมีกลิ่นเคมีแต่ตัวนี้นะครับจะมีกลิ่นหอมที่คล้ายกับรองเท้า Adidas และ Nike นะครับและมีในของแท้เท่านั้น ซึ่งก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าผมเป็นคนที่ชอบดมกลิ่นรองเท้าใหม่นะครับโดยเฉพาะ Nike คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่บอกข้อมูลเบื้องต้นก่อนตอนนี้ออกมาแค่สองสีนะครับสีขาวและสีเขียวนะครับสีที่น่าสนใจคือสีน้ำเงินผมได้ถามพี่พนักงานนะครับว่า upper เนี่ยเป็นแบบเก่าหรือแบบใหม่นะครับแกบอกเป็นแบบใหม่แต่ในภาพอาจจะดูไม่ชัดนะครับผมผมคิดว่านะครับคงได้อีกคู่แน่นะครับในภาพก็ถือว่าโอเคนะของจริงต้องลุ้นดูอีกทีโดยภาพรวมนะครับผมตัว Pan Supersonic มัน over อยู่แล้วนะครับแต่รอบนี้นะครับผมมีการวัดเอาซอใหม่นะครับซึ่งมีความยาวเพิ่มประมาณสามมิลนะครับและ insole ก็เพิ่มประมาณสามมิลเหมือนกัน จากรอบก่อนนะครับที่ Pan Supersonic ตัวเก่าเนี่ย over ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผมเมื่อบวกอีกสามนะครับมันจะกลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับจริงๆสามมิลไม่เต็มนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า หรือหนึ่งเซนและคราวนี้นะครับเราควรสั่งไซส์ไหนใช่ไหมครับจริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับผมเคยทำคลิปแนวเรื่องไซส์เนี่ยเยอะมากนะครับผมซึ่งคราวนี้อยู่ที่ว่าใครใส่ตัวไหนมาอย่างเช่นคนใส่ Pan ก็จะไปทาง Pan คนใส่ไนกี้ก็ต้องปรับคนใส่รัดก็ต้องปรับนะครับเพราะรองเท้าแต่ละคู่ไม่มีไซส์ที่เป็นมาตรฐานนะครับและอีกอย่างนะครับผมไม่มีใครรู้ไซส์ตัวเองที่แท้จริงบางคนมีพฤติกรรมการใส่นะครับถุงเท้าบางปลายเท้าชนอีกคนถุงเท้าบางปลายเท้าเหลืออีกคนถุงเท้าหนาปลายเท้าชนอีกคนถุงเท้าหนาปลายเท้าเหลือแล้วยังต้องมาแยกอีกนะครับอย่างเช่นผมใส่ตัว Nike ตัว Phantom จี ที สอง สีบอลโลกนะครับผมไซส์สองสี่ห้าปลายเท้าผมจะเหลือครึ่งเซนนะครับแต่พอมาใส่สีกันดั้มนะครับจะเหลือประมาณหนึ่งเซนซึ่งสีกันดั้มนะครับผมต้องแยกก่อนว่าเป็นตัวเวียดนามกับบอสเนียนะครับผมและบอสเนียนะครับจะ over กว่าเวียดนามดูที่ตัวบอสเนียนะครับที่ตั้งใกล้กับตัว Pan Supersonic ตัวเก่านะครับจะมีความยาวที่พอๆกันนะครับผมแต่ส่วนหน้าของ Supersonic นะครับจะมีความกว้างมากกว่าและมาดูกันที่ตัว Supersonic ตัวใหม่นะครับผมเห็นไหมว่าจะยาวกว่านะครับเห็นไหมครับแค่เฉพาะ จี ที สอง ของ Nike เท่านั้นนะครับผมมันยังมีสายพันธุ์มากกว่านี้ไม่ต้องพูดถึงแบรนด์อื่นเลยนะครับอันนี้สองสี่ห้าทั้งหมดนะครับผมใครใส่ จี ที สอง นะครับผมสีกันดั้มอยู่แล้วนะครับสั่ง Pan ตรงนี้ตรงไซส์ได้เลยเห็นไหมครับผมนี่ยังไม่รวม Mercurial นะครับหนึ่งถึงสิบหกนะครับยัง Phantom ไม่รู้เท่าไหร่แล้วไม่รวมตัวรองท็อปด้วยบอกกันเลยนะครับตัวรองท็อปกับตัวท็อปของ จี ที ก็ยังไม่เท่ากันอีกนะครับคราวนี้เราควรทำอย่างไรในการเลือกรองเท้าผมแนะนำว่าให้ไปวัดเท้าที่แท้จริงให้ได้นะครับซื้อตัววัดที่ร้านค้าหน้าโปรไฟล์ผมจะมีตัววัดอยู่นะครับไม่กี่บาทนะครับแล้วเราจะรู้ไซส์เท้าที่แท้จริงผมเองนะครับจะยึดตาม insole นะครับหรือวัดที่ซอก็ได้ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับผมถ้าวัดตามเอาซอ ผิดนะครับผมแล้วตัวไหนล่ะที่ไซส์ที่ถือว่า over น้อยที่สุดนะครับจะเป็นของสาย Mercurial ของ Nike นะครับผมเดี๋ยววันหน้านะครับผมคงต้องสอนการวัดเท้าและสั่งรองเท้าที่ถูกต้องนะครับผมเพราะหลายคนนะครับยึดตามตัวที่เขารักหมดนะครับอย่างเช่นคนชอบ Adidas รีวิวไปทาง Adidas คนชอบ Nike ก็รีวิวทาง Nike คนชอบ Pan ก็รีวิวไปทาง Pan แล้วคราวนี้ใครล่ะเป็นผู้เลือกซื้อถ้าให้ความรีวิวผิดนะครับคนที่กำตังอยู่เขาต้องการไซส์ที่ชัดเจนนะครับมันให้คำตอบไม่ได้สุดท้ายแล้วนะครับซื้อ สามพัน ไซส์ไม่ตรงนะครับต้องยอมขายในราคา สองพัน อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับผมถ้าดีนะครับผมถ้ามีช็อปไปซื้อที่ช็อปดีกว่าแต่ถ้าไม่มีนะครับจะต้องวัดเท้าเราให้แม่นนะครับเพราะการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ใช่อย่างไรล่ะให้ลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุดนะครับอันนี้คือคำตอบที่ทุกคนต้องการนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ผมจะรีวิวแผนให้ครบองค์ประกอบนะครับแล้วเรื่องไซส์เนี่ยจะสอนเป็นทางการอีกทีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมซ่อมใต้นายถั่วขอบคุณมากครับหากรองเท้าท่านกาวปีกาวเปิดให้นึกถึงกาวซ่อมตัดนายถั่วนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ขอให้บอกต่อนะครับแค่นี้ผมก็ดีใจมากนะครับขอบคุณอีกครั้งครับ